ของเสียได้ใจอย่าเสีย และที่ผ่านมามันร้อนมากเนาะมันร้อนสุดๆนะร้อนสุดๆในรอบหลายๆปีเขาเจอทั้งยาเจอทั้งสภาพอากาศที่ร้อนที่โหดเขารอดมาขนาดนั้น
พี่น้อง ค่ะ
พี่น้องครับอันนี้คือหลังจากรอดยานะของเรานะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าแค่งามแค่หัวอย่างเดียวดังนั้นเขาต้องเก่งเรื่องของสภาวะเพราะเราไม่สามารถควบคุมเรื่องหญ้าเรื่องเหตุปัจจัยที่มันจะเกิดขึ้นวันหน้าไม่ได้ดังนั้นเราต้องคัดตัวที่สมบูรณ์ที่สุดที่ดีที่สุดเอาไว้ให้ดังนั้นเราเชื่ออย่างยิ่งยวดว่าถ้าเราให้ของดีใครไปแล้วมันจะได้ดีเราได้ความสบายใจพี่น้องได้ของดีไปมันก็จะต่อตีนต่อมือให้พี่น้องฐานะมั่นคงยิ่งขึ้นอันนี้คือ พี เอ็ม หนึ่งหกแปด ที่เราตั้งใจทำให้โอเคเหตุการไม่คาดฝันอ่าโดนยาโดนยาข้าวโพดเนาะโดนยาข้าวโพดตระกูลอ่าใบกว้างพวกอาราซินอาเมทินเนาะอ่าช้างแดงหมาป่าอ่าทูฟูดีเขาเรียกทูฟูดีพวกเนี้ยมันจะแสลงกันอยู่แล้วนะแสลงกันแล้วแค่โดนกลิ่นก็แสลงอ่ะดูดูมาเนี่ยเนี่ยดูเป็นลมอ่าอันนี้เริ่มฟื้นละเริ่มฟื้นแล้วทำยังไงก็เพิ่มโคกุจากยี่สิบเป็นสี่สิบแล้วก็โชว่าแล้วก็โชว่าเอาโชว่ามาตัวเดียวเนี่ยแล้วก็โชว่าอีกตัวนึงจากเคยใช้ยี่สิบ ยี่สิบเป็นสี่สิบหมดเลยโชว่าพัดจากยี่สิบเป็นสี่สิบนะก็ฉีดทุกเจ็ดวันนะพี่น้องให้ฉีดทุกเจ็ดวันนะตอนนี้ของเราจะปรับเป็นทุกเจ็ดวันนี่แค่นี้เองจากยี่สิบอย่างละยี่สิบเป็นอย่างละสี่สิบฉีดทุกเจ็ดวันเดี๋ยวเขาจะขึ้นอ่าค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้นทีนี้มันอาจจะไม่ฟื้นทันทีแล้วแต่สภาพดินเรื่องของน้ำจากนั้นพอมันได้ฝนเดี๋ยวเขาจะโตเดี๋ยวเขาจะฟื้นเองเห็นไหมนี่นี่นี่ก็เริ่มฟื้นละอ่า
นี่ไล่มาเลยนะคะ
อันนี้ก็นี่ก็เริ่มฟื้นเห็นไหม
เพราะว่าถ้าเห็นเป็นใบแปลกๆอันนี้คือเขาฟื้นมานะพี่น้อง
เห็นไหมเริ่มฟื้นอ่า นะไม่ไม่ใช่เป็นใบดงใบดงใบด่างนี่โดนยานะ
ใช่ครับ ใบใหม่
นี่อันนี้ก็เริ่มฟื้น
เพราะว่า
เริ่มฟื้นละ
อ่า
คือใบใหม่แตก
วิธีแก้ไขนะคะพี่น้องเหมือนผู้การบอก
อ่าใบใบใบใหม่เราดูใบใบใหม่ ไม่เป็นไรชีวิตคนเราไม่เหมือนกันต้นทุนชีวิตเราไม่เหมือนกันนะสภาพไม่เหมือนกันสังคมนิสัยก็ไม่เหมือนกันดังนั้นพอมาอยู่กับเราปุ๊บเราค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยปรับตอนนี้เขาก็เริ่มปรับได้ละเจอปัญหาเราก็แก้แก้แก้อันนี้เจอปัญหาหนักเลยจ่อยเลย
แก้เขา อันนี้
ยอด
แต่เขา
จ๋อย
ยอด
ก็เริ่มมาละ
วิธีสังเกตใช่ไหมผู้การ
ยอด
ยอดเริ่ม
เก็บยอด
เริ่มดำขึ้นเห็นไหมเริ่มดำขึ้นถ้ายอดหงิกโอ้โหลำบากตอนแรกหงิกหมดเลยอ่าไม่เป็นไรเราก็คิดอย่างเดียวมองสิ่งที่มี
น้องดูว่าเขาฟื้นขึ้นแล้วนะ ใช่ ค่ะ
ผมก็หันหน้าไปสิ่งที่มันดีสิ่งที่แย่เราก็ไม่ได้มองแต่ว่าไหนๆเขาก็แย่แล้วเราพอจะปรับปรุงแก้ไขช่วยเหลือตรงไหนได้ไหมเราก็ใช้ความพยายามเสร็จแล้วเราก็ให้เกษตรจังใช้นั้นจอด
ควิกควิก
ทุกห้าวันใช่ไหม
ครับทุกห้าวัน
ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรมาจอดจอดทางทางนี่ทางท่านที่มีระบบน้ำเราก็จอดให้นะจอดจอด
นี่ไง ผู้การเห็นใบไหม ผู้การยกใบให้ดูหน่อยที่ไหม้อะค่ะ
นี่ไหม
ขออนุญาตค่ะทางนี้ค่ะ
นี่
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นเห็นยังมีร่องรอยอยู่
นี่นี่ไหม ไหมและที่ผ่านมามันร้อนมากเนาะมันร้อนสุดๆนะร้อนสุดๆในรอบหลายๆปีเขาเจอทั้งยา
อ่ะพี่น้อง
เจอทั้งสภาพ อากาศที่ร้อนที่โหดเขารอดมาขนาดนั้นนั่นหมายว่าทำไมหนึ่งหกแปดน่ะเราถึงว่ามันคือมันอนาคตมันตัวเนี้ยหนึ่งหกแปดเลขเนี้ยเลขหนึ่งเลขรวยทางเดียวเลยนะหนึ่งหกแปดนะเราก็เลยตั้งชื่อว่าหนึ่งหกแปดเลย
นี่นะคะพี่น้อง อ่า
นะเออ
ที่ ที่โดนนี่นะคะ หนึ่งหกแปด แล้วถ้าพี่น้องย้อนไปดูคลิปจะเห็นความงามของน้องเขาในช่วงก่อนโดนนะ
เห็นไหม เหลืองเห็นไหมอันนี้เหลือง อันนี้เถียงกันเอ๊ะยังไงวะอันนี้เริ่มมาละอันนี้เริ่มเริ่มดีแล้วเห็นไหมนี่เริ่มดีแล้วเห็นไหม
อ่า เนี่ยมาแล้ว น้องเขา
อ่า
โอ้โหสู้น่าดูเลยเนาะ
อันนี้เริ่มฟื้นอ่าสู้นะ ผมชอบคนสู้นะคนไม่สู้ผมไม่ชอบ ผมใช้ชีวิตเหมือนมันตัวไหนสู้ตัวไหนลุยกับผมผมไม่ทิ้งใครผมไม่ทิ้งใครถ้าอยู่กับผมผมจะปรับไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยนะ ไม่ต้องกลัวนะผมปั้นได้ดินดีปั้นยังไงก็ได้ดินไม่ดี เราใช้อินทรีย์วัตถุเราสร้างไปสร้างไปใช้เวลาครับใช้เวลาไม่หนีไม่ถอยไปไม่ต้องกลัวครับห้าปีเปลี่ยนแน่นอนเลย
ผู้การคะ แล้วใบที่เขาเปลี่ยนสีเนี่ยมันมีผลอะไรต่อการโตของเขาไหมคะ
ครับการสังเคราะห์แสงไม่ดีพอการสังเคราะห์แสงไม่ดีหนึ่งปุ๋ยทางรากไม่กินละแต่เราให้เกษตรจังไปช่วยเรื่องดินแหละอันนี้เหมือนคนที่โดนฟันแขนฟันขามานะเขาบาดเจ็บสาหัสดังนั้นหนึ่งข้าวกินไม่ได้ข้าวเจ็บ
อ๋อ
ครับ
ปวดก็ต้องฉีดยาชาสายน้ำเกลือ
ค่ะ
เข้าเนี่ยเริ่มเริ่มฟื้น
แล้ว แล้วใช้อะไรคะในการช่วยทางดิน
ควิกครับ
ควิกจัง
ขออนุญาตให้พี่น้องได้เห็นหน่อย
จังควิกมา
อ่าเอาควิกให้ดูหน่อยครับจัง
ค่ะ เนาะ เราต้องบอกวิธีแก้ให้กับพี่น้องก่อน
ควิก
เพราะว่านี้เป็นความรู้ที่เรานำระบบผู้จัดการมันมาใช้นะคะ
ควิกอยู่ในถุงอ่ะเออ
ครับ คือเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงปัญหาได้พี่น้อง
อืม นี่นะคะพี่น้อง
พอปัญหาเกิดนะสิ่งที่สำคัญมากกว่าการแก้ปัญหา คือเรื่องของใจ ใจต้องไม่เสียของเสียได้ใจอย่าเสียถ้าใจไม่เสียและสติมันจะมาปัญญามันจะเกิดแต่ถ้าของเกิดอะไรปุ๊บเสียหายใจโปรเร็วปัญหาคือที่ใจถ้าใจดีแล้วเดี๋ยวมันจะดี จำไว้นะพี่น้องถ้าใจมันดีพืชมันรู้ว่าเราเป็นกำลังใจให้เขาเราดูแลเขาเดี๋ยวเขาก็ขึ้นผมก็เดินมาให้กำลังใจเขาทุกวันทุกวันเขาก็สู้เนี่ยเขาสู้
แล้วควิกใช้ยังไงคะผู้การ
ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะ
ตอนนั้น
ในการช่วยเขาทางดิน
ใช่แต่ถ้าว่าเราจะขยายเขาเรียกว่า สร้างหัวเร่งแป้งให้มันใหญ่บึ้มๆอ่ะก็คือสี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่ว่ามันจะต้องอายุประมาณสามเดือนไปแล้ว
ครับ
อันนี้เขาอายุยังน้อยอยู่
อายุน้อยให้กินน้อย
ควิกเนี่ยห้ามโดนใบอะไรหรือเปล่าคะสำหรับมัน
อ่าถ้าโดนยอดไม่ดีคือมันเน้นทางดิน
ใช่
ทางดินเนี่ยทางดิน
อืม
อืม
เราให้ทางดินนะพี่
โดน
ใช่
น้อง
โดนช่วงล่างๆนี่ไม่ไม่เป็นไร
ไม่ใช่พี่น้องไป ฉีดทางใบยอดเขาไม่ใช่นะ
ใช่
ในการช่วยเขาทางดินนะ
เนี่ย อ่านะอัน
สำหรับที่มีปัญหาค่ะพี่น้อง
ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะดีหน่อยอืม
เขาก็ดีขึ้นมา
อ่าอันนี้ฟื้น
พี่น้องสมาชิกที่มาอบรมที่บริษัทจะเป็นหลักฐานให้กับผู้การได้นะ
อืมใช่
เพราะว่าเขามาเห็นจากสภาพแล้วบอกผู้การอย่างเงี้ยมันรอดยาก <laughs> โอ้
มีหัวแล้วครับ
ว้าน
มีเหรอ เป็นปากกาอยู่
ลาก ลาก
เขาโดนมาสารพัดนะคะ
ยังยังโดนโดนโดนยาแค่
จากรากจะกลายเป็นหัวค่ะ
แค่ฟื้นนี่ก็บุญแล้วอ่ะโอเค
อ่า
แค่ฟื้นนี่บุญละอืมไม่เป็นไร
อย่าไปขุดเขาลึก
อ่าใช่ใช่
เรารู้แล้วเขาสู้ได้
อืม เขาสู้ได้
สู้หญ้า
คือมันมีผลกับรากเลยนะพี่น้องกับหัว
อ่า
ถ้าว่าโดนพวกเนี้ย
ใช่ใช่
เพราะว่ามันจะน็อกเหมือนคนป่วยพี่น้องจะอยู่แค่หายป่วย แล้วจะให้ไปวิ่งไม่ได้ เขาต้องต้องสักพักนะนี่อีกสิบห้าวันนะหัวน่าจะ
ค่ะ
ครับนั่น
เริ่มมา
แต่เราเห็นศักยภาพของเขาแล้ว
ใช่ใช่
เราคิดว่าเขาไปต่อได้
ใช่ไปต่อได้อืม
เราก็เลยนำมันพัฒนาต่อนะคะ
อ่า ก็เริ่มฟื้นนะ
กับน้องหนึ่งหกแปดเรา
ให้กำลังใจทุกคนเนาะ
ให้กำลังใจน้องสู้ๆ
ปลูกมันมันก็สอนเรานะสอนเรานะสอนเรา
ใช่ เพราะเรารักมัน
ใช่เพราะเรารักเขาเราต้องดูแลเขา
เพราะเราเป็นผู้จัดการมันค่ะ
ใช่
เราต้องดูแลเขาทุกอย่างก็ขอฝากอีกนิดนึง
อืม
ช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมผู้การ
ครับ
พี่น้องหลายท่านก็เริ่มปลูกมันแล้ว มีอะไรฝากข้อควรระวังกับพี่น้องบ้างไหมคะ
ก็ช่วงนี้นะฮะถ้าแปลงไหนลงได้ก็ลงในส่วนของที่ว่าเป็นระบบเทวดานะฮะระบบเทวดาที่ผมบอกให้ครั้งที่แล้วคือใครมีระบบน้ำก็ปลูกได้เลยนะฮะดันไปปลูกเทวดาก็เรียบร้อยสิครับเนี้ยได้เลยนะได้ได้เลยได้เลยเลยเพราะว่าฝนมันจะช่วยส่งมามันก็จะชุ่ม
ใช่ครับ ได้เลยเรียบร้อยครับ
ถึงแม้ไม่ชุ่มมันจะไม่ร้อนมันอย่างที่ผ่านมามันเลยช่วงร้อนจัดมาแล้วนะพี่น้องมันเลยร้อนจัดมาแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็ปลูกได้เลย
จะ อ่าปลูกได้เลยแล้วก็เดี๋ยวประมาณวันที่หนึ่งสามมีนาก็ก็จะมาอีกนะก็จะมาอีก เพราะว่ามันจะเข้าสู่หน้าฝนละปีนี้ฝนฝนอ่ามันจะช้านิดนึงเอ้ยหนึ่งมิถุนาหนึ่งมิถุนาพูดผิดหนึ่งมิ
หนึ่ง หนึ่งมิถุนา ครับ
แล้วเกษตรเอกเกษตรเจนไปตรวจแปลงของพี่น้องสมาชิกมีคำแนะนำอะไรไหมคะ
ถุนา
ฝากถึงพี่น้องสมาชิกที่รับชมอยู่ขณะนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ให้พี่น้องดูเรื่องพันธุ์มันพันธุ์มันที่เรากำลังปลูกเนี่ยตอนนี้พี่น้องพอนั้นมันขาดพี่น้องก็เตรียมตัว คนที่กำลังจะปลูกก็หาให้สำรองไว้ อย่าเพิ่งปลูกหมดอย่าเพิ่งปลูกหมดครับพี่น้อง
เอาไว้ซ่อมใช่ไหมคะ
เอาไว้เพราะว่าตอนนี้พันธุ์น่าจะน่าจะน้อยละ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วแทบไม่เหลือละ
อืมใช่
ไม่มี
ตอนนี้ต้องก็
ดัง
แล้ว
ต้องระวัง
นั้นแล้วระบบของผู้จัดการมันผมจึงต้องเรียกประชุมแล้วก็วางแผนร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะปลูกพันธุ์อะไรหนึ่งสองสามแต่ปัญหาเนี้ยผมไม่สามารถแก้ให้มันหมดไปหรอกพี่น้อง เราจะค่อยๆพอเราเจอปัญหาของนายกเราก็จะค่อยๆแก้ค่อยๆแก้ค่อยๆแก้แล้วก็เราก็จะเตรียมเตรียมเตรียมไว้ให้ ผมเชื่อว่าผมขอเวลาอีกสามปี ปัญหาเรื่องพันธุ์มันปัญหาเรื่องระบบนู่นนั่นนี่ผมว่าน่าจะเบาบางแล้วแต่ไม่ใช่ไม่หายนะพี่นะน่าจะเบาบางนะผมต้องใช้เวลาผมเป็นนักวิจัย ผมต้องใช้เวลา ผมไม่สามารถแก้ไขแค่พลิกฝ่ามือได้ ผมไม่ได้วิเศษขนาดนั้น ผมไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น แต่ความรู้ของผมจะเกิดจากปัญหา ผมโตมาจากปัญหาพี่น้อง ทุกวันนี้ยืนอยู่ได้ยืนด้วยด้วยปัญหานะ เพราะปัญหาคืออาจารย์คือความรู้ที่ดีที่สุด ถ้าเราแก้ปัญหาได้ เราผ่านปัญหาได้ ผ่านความทุกข์ยากนี้ได้ นี่แหละครับเราเรียกว่าสำเร็จนะ คนที่สำเร็จเท่านั้นถึงจะสอนให้พี่น้องสำเร็จได้ คนที่มีความสุขเท่านั้น ถึงจะพาพี่น้องไปพบกับความสุขได้ นะฮะคนที่มีความทุกข์คนที่อิจฉาริษยาคนที่มีไฟครับพี่น้อง อยู่ไปแป๊บเดียวก็รู้ นะเดี๋ยวอยู่ก็ไปรู้นะคนที่เย็นเจี๊ยบเนี่ยเดี๋ยวก็จะเย็นเราร้อนไหมเราก็ร้อนเหงื่อก็ออกเป็นปกติแต่ทำไมเรารู้สึกว่าดีเพราะเราไม่ได้มาเราเรามาให้กำลังใจน้องมันน้องมันก็ให้กำลังใจเรามองไปทางนี้โอ้โหมีอนาคตมองไปนี้กำลังจะมีอนาคต
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวช้าๆหมุนให้พี่น้องดู
<laughs> มองไปทางนี้มีอนาคต
ทางนี้ <chuckles> มีอนาคต
เนาะ แต่มองมาทางนี้กำลังจะมีอนาคต
กำลังฟื้น
ผ่านสู้ศึกสู้ศึก <chuckles>
อ่าแล้ววันนี้มันมีคำถามว่าวันนี้พี่น้องอยู่กับใครพี่น้องคบใครคบคนอย่างไรย่อมเป็นคนอย่างนั้นคบคนดี
ค่ะ
นะคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบคนพาลคนพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตไปหาผลนี่สำคัญนะ นี่คือ อบายมุขสี่นะ ข้อสี่คือ อย่าคบคนชั่วเป็นมิตร
ค่ะ ก็สำหรับความรู้ในเรื่องของต้นมันนะคะ
อืม
โดนในเรื่องของยาฆ่าหญ้า โดนได้รับผลกระทบก็วิธีแก้ก็ตามที่บอกเลยนะคะ สามารถใช้ระบบผู้จัดการมันได้เลย แล้วผู้การคะต้องมีการเด็ดกิ่งยอดอะไรออกไหม
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องอย่าไปยุ่งกับมัน
ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ชั่วโมงนี้ปล่อยให้เขาก่อนจะขึ้นมาเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแรงอีกรอบหนึ่ง
อืม
รอให้ฝนมาเต็มที่ก่อนแล้วค่อยมาแต่งกิ่งพี่น้องครับการแต่งกิ่งไม่ใช่พอสองเดือนปุ๊บแต่งตามนะ ชั่วโมงนั้นฝนฟ้าดีอะไรดีมันก็ตามนั้นถ้าฝนฟ้าไม่ดีเลยมันต้องปรับตามเหตุการณ์
ให้ดูตามสภาวะอากาศและก็สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ
ใช่ใช่มันเรียนไม่จบหรอกมันเรียนไม่จบหรอกวันนี้เป็นอย่างนี้พรุ่งนี้เป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
นะครับหัวหน้าคนนี้มันเป็นอย่างนี้นะพอในหัวหน้าคนนี้เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนเป็นหัวหน้าจัง <laughs> หัวจังเปลี่ยนปุ๊บเป็นหัวหน้าเจนสามคนนี้ไม่เหมือนกันเลยนโยบายพี่น้องเหตุการณ์มันก็ไม่เหมือนกันปีนี้อย่างนี้หนึ่งสองสามใจเย็นค่อยๆเรียน
<chuckles> ค่ะ พี่น้องที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบผู้จัดการมันขอเบอร์โทรด้วยค่ะ
โทรมาครับ เวลาปกติ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง โทรมาพูดคุยกันปรึกษากันทุกเรื่อง
โอเคสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ คุณนิ้งหน่องถามนะคะอาจารย์คะแล้วปลูกข้าวนาดำสามารถปลูกได้เลยไหมคะ หรือรอฝนอีกหนึ่งมิถุนาหกหกคะ
ข้าวนาดำเดี๋ยวรออีกนิดนึงเดี๋ยวมันจะทิ้งช่วงหลังจากวันที่สิบห้ามีนาไปแล้ว เอ้ยพูดผิด มิถุนาเอ๊ะมีความหลังอะไรกับมีนาเนี่ย <laughs> ปีนี้
จะย้อนหลังอีกเหรอผู้การ
อืม เดี๋ยวโอเปนเฮาส์เจอกัน
วันนี้วันนี้วันที่สิบสามพฤษภาคมนะคะ
วันที่สิบสามพฤษภาหกหก
สองพันห้าร้อย
ครับผม
วันบอกความรู้
หกสิบหกนี่นะคะ ที่พี่น้องเห็นนะ
นะ
เขาฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะเนาะ
อย่าไปคิดเยอะทำเยอะๆ
โอเค
คุณสุชาติกดไลค์กดแชร์แล้วครับ
โอเคครับพี่น้องช่วยกันคนไลค์คนแชร์นะครับนั่นนี่คือ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
วันนี้เน้นเน้นให้สติกันก่อน
ขอบคุณกำลังใจที่เรามีให้กัน
นะก่อนก่อนที่จะเข้าสู่ระบบจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ผมอยากให้พี่น้องแพนไปอีกครั้งนะโอ้โหผมเห็นว่ามันสวยงามมาก
เดี๋ยวให้พี่น้องได้เห็น
ดูด้วยตาเปล่าไม่โคตรสวยเลยพี่น้องหนึ่งหกแปดนะกับหกสี่
หกสี่หกสี่น้องจะอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ
ไม่ธรรมดา ใช่ นะ
แล้วก็หนึ่งหกแปดไล่ลงมา
หนึ่งหกแปดกับหกสี่เนี่ยไม่ได้มีไว้ขายนะมีไว้ให้พี่น้อง
ใช่ ที่เราทำนี่นะ
เอาไปตั้งตัวกันเอาไปช่วยเหลือกัน
แล้วถ้าพี่ น้องเห็นกำแพงก็คือเราก็แก้ไขนะ
นะ
เราก็แก้ไขเพิ่มเติม
อ่า
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ครับโอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่าน
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
พี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ